สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เมษายน 2025 นะครับ เวลาก็วิ่งไปรวดเร็วเหลือเกินขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับแอดมิน ปล่อยคลิปนี้นะครับผม ก็ ฉลองแชมป์ กับเราเดอะคอปมาพอสมควรแล้วก็จนลืมทำคลิปนี้ครับลืม ยอมรับตรงๆว่าลืม FA คัพนะครับ FA คัพฟุตบอล FA คัพถ้วยที่ เก่าแก่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับอุ้ย100 กว่าปีตั้งแต่ยุคสงครามโลก ก่อนยุคสงครามโลกอีกนะครับ ก็เป็นการพบกัน ระหว่างคริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้านะครับของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็คู่แข่งขัน กันมาอย่างน่าชมเชยครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งฟอร์ม drop ลงไปนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการต่อสัญญาของเควินเดอะบอยแล้วก็ซื้อ นักเตะใหม่เข้ามา3คนแล้วในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วคาดว่าจะ จัดซื้อมาอีกหรือไม่โปรดติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมขายออกนะครับอย่าลืมขายออกด้วยนะครับเป๊ปเพราะว่า ไม่อยากมานั่งลุ้นไอ้กฎการเงิน อะไรสักอย่างหนึ่ง อีกนะครับ ก็ของเก่านี่ยังไม่จบเลยนะของเก่าเนี่ย115กระทงโอ้เยอะ130สิไม่ใช่115ก็ยังคลุมเครืออยู่อะไรประมาณนี้ครับขายออกด้วยซื้อมาก็ต้องขายออกไปด้วยอะไรประมาณนี้ถึงจะได้สีสันคริสตัลพาเลซนี่ครับโชว์ฟอร์มที่สวยงามนะครับ เอาชนะแอสตันวิลล่ามา3-0แบบพลิกความคาดหมายเลยครับ ตอนแรกเนี่ยใครเห็นว่าคริสตัลเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่น่าจะ แอสตันวิลล่าไม่น่าจะพลาดที่ไหนได้นะครับมันตรงกันข้ามนะครับ ทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นทีมแรกนะครับเข้าไปยืนรอชิงก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนที่ลิเวอร์พูลทำแต้มขาดกับอาร์เซนอลลงไปนะฮะที่พรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ทำการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เช่นกันนะครับ ไปเยือน ที่ซิตี้กราวด์นะครับก็ผลปรากฏว่าเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะ เจ้าป่าไปได้ไม่ยากเย็นนะครับ2-0ก่อนนี้ก็พลิกความคาดหมายน่าจะดูเดือดอะไรประมาณนี้ดูตามผลสกอร์ไม่ดูเดือดนะครับถ้าดูเดือดเนี่ยต้องมี ต่อเวลาอะไรประมาณนี้ต่อเวลาซัดจุดโทษหรือว่าไปชนะกันด้วย ในช่วงต่อเวลานาละมันนะครับการันตีด้วยความมันก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว วันเสาร์ที่17พฤษภาคมเนี่ยมาดูกันว่า คริสตัลพาเลซเนี่ยในรอบ น่าจะหลายๆปีเกือบ100ปีหรือมั้ง ถ้าจำไม่ผิดไอ้มีได้ยินข่าวว่า70ปีนะในประมาณนี้ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ อยากให้เขาได้แชมป์ <laughs> อย่างนิวคาสเซิลเขาทำได้นั้นในรอบ 70 กว่าปีจริงๆนะครับที่ได้แชมป์คาราบาวครับอยากจะเห็นคริสตัลพาเลสนะครับได้แชมป์ FA คัพนะครับ FA คัพเนี่ยมีนัยยะสำคัญในถ้วย ยูฟ่าด้วยนะครับถ้วยยูฟ่าเดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีหนึ่งว่า จะได้ไป เข้าไปทำการแข่งขันโดยอัตโนมัติหรือเปล่าหรืออย่างไรเดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีหนึ่ง ให้เขาประกาศออกมา เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็แมนซีเนี่ยไม่มีลุ้นแชมป์ใดๆทั้งสิ้นนอกจากนี้แหละ FA คัพเนี่ยก็หวังว่า จะเอาชนะคริสตัลพาเลสหรือปราสาทเรือนแก้วได้นะครับเพื่อ เอาตรงๆก็ใช้คำว่าปลอบใจก็ได้นะครับได้1แชมป์ แล้วก็เข้าไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าอะไรประมาณนี้ ก็จริงๆแล้วนักเตะจะว่าโรดี้เจ็บ ยาวเนี่ยมันก็ แอดมินคิดว่าเขาฟอร์มตกมากกว่านะครับ อย่าว่าขาดคนใดคนหนึ่งแล้วฟอร์มมันจะ drop ลงไปเลยไม่น่าจะใช่อ่ะไม่น่าจะใช่อ่ะครับ ก็เปลี่ยนแปลงบางทีเขาเปลี่ยนแปลง ทั้งระบบเลยอะไรประมาณนี้เขาก็ยังฟอร์มดีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับเอาเบื้องต้นก่อนแมนซิจะเก็บแต้มได้ เข้า UCL จนจบฤดูกาลและคว้าถ้วย FA คัพไปครอง ในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่คริสตัลพาเลสจะสร้างประวัติศาสตร์ ให้กับโปรไฟล์ของสโมสรแล้วก็นักเตะเองได้หรือไม่โปรดติดตามครับ17ตรงกับวันเสาร์นะครับวันที่17พฤษภาคมเวลาก็4 ทุ่มแล้วแหละแอดมิน ใช้ว่า4 ทุ่มเลยอย่างเงี้ย TBD เนี่ยก็ ทางการไปยังไม่กำหนดมารอกำหนดมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดาว่าน่าจะ4 ทุ่มนะครับผม ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ